เรื่องบุญท่านก็ฟังไปหมดแล้วบุญคืออะไรแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นถูกเนี่ยไม่มีใครคิดเรื่องบุญเป็นตัวตนหรอก บุญมันจะเป็นตัวตนเป็นก้อนเป็นอะไรที่มันเนี่ยไปทำเนี่ยแล้วก็ได้บุญก็เหมือนกับได้มาเป็นก้อนๆหนึ่งในความรู้สึกของคนคนนั้นได้บุญมาก้อนหนึ่ง แล้ววันหนึ่งบุญก้อนนั้นก็จะมาช่วยดลบันดาลให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้น คนก็รู้แค่นั้น ไม่รู้ว่าบุญแปลว่าอะไร สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่จากมาเกาะจากก้อนๆพวกนั้น เมื่อกิเลสลดลงเนี่ย ความดีก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อความดีเพิ่มขึ้น ดีจะดูดดีเข้าหา คนที่มีอกุศลทำบาปทำชั่วอยู่นะ บาปกรรมชั่วทั้งหลายจะดูดชั่วเข้าหา ท่านลองสังเกตดู ถ้ามีใครสักคนบอกว่าโอ้ช่วงนี้ฉันไม่รู้เป็นอะไรนะซวยจริงๆเลยซวยทุกเรื่องเลย คือในใจ หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยแต่เต็มเต็มไปด้วยบาปชั่วอกุศล มันก็เริ่มดูด นะบาปชั่วอกุศลเข้า บางทีท่านอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ อย่างผมไปบรรยายให้บริษัท ค้ารถยนต์ยักษ์ใหญ่ <coughs> ผมก็บรรยายถึงตรงเนี้ย แล้วผมก็บอกว่า เซลล์ที่ขายรถเนี่ยนะ เวลาลูกค้าเขาโทรมา หรือว่าเราไปขายแล้วแล้วลูกค้าเขาปฏิเสธเขาไม่เอาเนี่ย วางหูเสร็จเนี่ยอย่าเอาลูกค้ามาด่าลับหลังนะ การที่เราเอาลูกค้ามาด่าลับหลังให้กับเพื่อนเซลล์ด้วยกันฟัง ท่านกำลังทำให้บริษัทเนี่ยลำบาก แล้วตัวท่านเองก็กำลังลำบาก ท่านได้สร้างอกุศลบาปชั่วขึ้นในบริษัท จากนั้นในบริษัทของเราเนี่ยมันจะดูดบาปชั่วเข้ามา ความซวยทั้งหลายมันจะเข้ามาสู่บริษัทแล้วก็เข้ามาสู่พวกเรากันเอง เพราะธรรมชาติของสรรพสิ่งเนี่ยเลวจะดูดเลวเข้าหา ดีจะดูดดีเข้าหา คนดีไปที่ไหนท่านจะบอกเออคนดีเนี่ยนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เป็นคำกล่าวในอดีตที่ถูกต้องเป๊ะ ถ้าท่านรู้สึกว่าไปที่ไหนตกเวลาจะตกระกำลำบากจะมีผู้คนเดินเข้ามาคอยช่วยเหลือเนี่ย กฎของธรรมชาติมีอยู่อย่างหนึ่งถ้าท่านเคยทำสิ่งนั้นไว้สิ่งท่านจะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกัน ถ้าท่านเคยช่วยเหลือผู้คนเอาไว้ นะ แล้ววันหนึ่งที่เราลำบากจะมีผู้คนเดินเข้ามาหาแล้วก็ช่วยเหลือ แต่เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมีก็มีไม่มีก็ไม่มีอยู่แล้ว นะก็ไม่ได้ไปทุกข์กับมัน จะลำบากก็ไม่ได้ทุกข์แต่ก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมชาตินะมันเป็นธรรมชาติการที่รักษาจิตรักษาใจเอาไว้ให้มันอยู่ในฝั่งกุศลเนี่ย กุศลก็จะดูดกุศลเข้าหา เรื่องราวดีๆก็จะเข้าหา มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นต่อให้เรื่องราวไม่ดีโอ้เนี่ย สมมติว่า ทำแล้วก็ยังทำไมฉันยังเป็นอย่างนั้นฉันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย ก็เราก็ไม่ได้ทำเพื่อสิ่งนั้นหรอกนะ คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปดูอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะทำบุญทั้งเท่าไหร่ ก่อนตายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานกับร่างกายเขามันเป็นธรรมชาติของสังขารนะ เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายไป